วัดไปกินเยี่ยมดิดูนะ
ครับสำนึกดีครับผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับกลับมาพบกับมาสเตอร์เจมส์ Panitarn หรือ เดี๋ยววางกล้องก่อน
อร่อย อร่อยอยู่นะ
กลับมาพบกับมาสเตอร์เจมส์ Panitarn หรือสหายเตอร์นะครับวันนี้สหายเตอร์ก็มาอยู่ที่โรงเรียนราชบริกานุเคราะห์จังหวัดราชบุรี
ได้น่าจะเร็วอ่ะ
สหายเตอร์ก็เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนราชบริกานุเคราะห์แห่งนี้นะครับ
มึงเข้ากี่โมงไอ้มอส
ไม่รู้เพื่อนของสหายเตอร์ยังกำลังทยอยมาแต่ยังมากันยัง
กูส่งด้วยดิ
สหายเตอร์ก็นั่งโต๊ะร่วมกับ FC รุ่นน้องนะครับ
รถเบียร์ย้อนซื้อหมา
นี่คือบรรยากาศงานราตรีราชบริกานะครับ น้องพี่ไปก่อนนะเดี๋ยวพี่ถ่ายทอดสดแถวๆ
ครับพี่
ครับ กินกันให้อิ่มให้อร่อยแล้วก็แล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงาน โดยรอบกันนะครับ ถ้าใครถามว่าสหายเตอร์ใส่ชุดอะไรมาก็ชุดคอสเพลย์ทหารคอมมิวนิสต์เกาหลีเหนือนั่นเอง ไม่ได้ฝักใฝ่เป็นคอมมิวนิสต์นะครับใส่เสื้อมา งานร่วมงานสังสรรค์นั่นเองนะครับไป นี่คือ หลังคาโค้งลานขวัญบัวนะครับ สร้างขึ้นเมื่อปี 2554 นะครับ
โรงเรียนของเราส่งเสริมการพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ความสามารถระดับสากล มีทักษะทางวิชาการ สื่อสารสองภาษา มีคุณธรรม
เกือบจะเดินชนบ่อยแล้วเรา
สามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขค่ะ
เดี๋ยวสหายเตอร์จะพาไปที่หน้าเวทีกันนะครับ
ดิฉันนางสาวพรชนกโสภาแตงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/8สวัสดีค่ะ
ถ้าหากว่าเขาเปิดเพลงที่ติดลิขสิทธิ์สหายเตอร์ก็ต้องยุติการถ่ายทอดสดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ได้นะครับ มาหน้าเวทีแล้ว
สวัสดีครับ กับผมนายมงคลชื่นชม ผู้อำนวยการโรงเรียนราชบริการนุเคราะห์ในนามของคณะผู้บริหาร ครูและบุคลากรโรงเรียนราชบริการนุเคราะห์ขอต้อนรับทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานและสนับสนุนการจัดงาน 92 ปี ราตรีราชบริการในค่ำคืนวันนี้
อาจารย์สวัสดีครับ
ขอขอบคุณอดีตผู้อำนวยการโรงเรียน
เดี๋ยวยุติการถ่ายทอดสดก่อนแล้วค่อยคุยกัน
คณะครูอาวุโสโรงเรียนราชบริการนุเคราะห์และแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกท่านครับ
เพื่อนสหายเตอร์ก็มากันแต่ยังหาไม่เจอว่าอยู่โต๊ะไหนกันนะครับ
ขอขอบคุณ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง สมาคมผู้ปกครองและครู สมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนราชบริการนุเคราะห์และผู้สนับสนุนตลอดจนผู้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานครั้งนี้ด้วยความมุ่งมั่นและเสียสละหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องผมต้องขออภัยมาณที่นี้ ขอขอบพระคุณครับ
อาจารย์สุรินทร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายพิชัยอนันทชัยพร นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนราชบริการนุเคราะห์และคณะกรรมการ ขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนมาโดยตลอด การที่ทุกท่านมาร่วมงานคืนนี้ ถือเป็นเกียรติ และให้ความร่วมมืออย่างดียิ่ง จึงนับได้ว่า
ทุกคนก็แต่งตัวเวอร์กันมาตามสไตล์ที่ตัวเองชอบนะครับ
งาน 92ปี ราชบริการ เป็นงานของทุกๆท่านครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับงานในค่ำคืนนี้ และขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมในนามของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ของโรงเรียนราชบริการนุเคราะห์
ผมไม่ใช่นายกครับผมเป็นสหายครับ
ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
มีคนทักมาว่าสวัสดีครับนายก
ด้วยความยินดียิ่งครับ
ถ้ายกของยังพอว่านะครับ
ในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนนั้น เราได้รับความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองและพี่น้องชาวชุมชน ด้วยดีตลอดมา และการที่ทุกท่านได้มาร่วมงาน 92 ปี ราตรีราชบริการในคืนนี้ ก็เท่ากับว่า ทุกท่านนั้นได้ให้การสนับสนุน
ศิษย์เก่าราชบริกาก็ทยอยกัน
นี้
มากันแล้วนะครับ
เพราะการจัดการศึกษาที่ดีที่มีมาตรฐานนั้น โรงเรียนจำเป็นจะต้องบำรุงทรัพยากรเป็นอย่างมาก
เดี๋ยวสหายเตอร์จะกลับไปที่
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาคารเรียนหลัง
โต๊ะที่นั่ง
ของโรงเรียนราชบริกานุเคราะห์ที่กำลังจะแล้วเสร็จ
ที่เก่าที่เคยมานะครับ
เพื่อให้ทันใช้งาน
เมื่อ อาจารย์บรรยายเสร็จปุ๊บเดี๋ยว
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความอนุเคราะห์จากทุกท่าน
คืนนี้มีการแสดงนะครับ
ในโอกาสต่อไปนะครับขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมภูมิใจที่ได้มีส่วนสนับสนุนและในงานของ
ยังไปไม่ได้ครับตอนนี้ นักแสดงกำลัง
ในฐานะตัวแทนผู้ปกครองนักเรียน
เดินทางไปเวทีนะครับ
ผมมีความมุ่งมั่นในการทำงานของท่านผู้บริหารครูและบุคลากร
สหายเตอร์จะกลับไปที่โต๊ะเดิมที่ไปมานะครับ
ของราชบริการนุเคราะห์เป็นอย่าง ตลอดเวลา 3 ปี และผู้ปกครองที่นี่
ดีนะ
ผมขอให้ทุกท่านได้ร่วมกันสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนต่อไป เพื่อบุตรหลานของเราชาวราชบุรีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่งาน 92 ปี
ใส่ชุดสหายเต็มยศนะครับ
ราตรีราชบริการครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพรมนนรการกลมพลหรือสจนกนะคะ ในฐานะนายกสมาคมนักเรียนเก่า โรงเรียนราชบริการนุเคราะห์รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ต้อนรับทุกท่านในค่ำคืนนี้ค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับ
นกเองเคยเรียนที่นี่ในชั้นม.1 ถึงม.6 ระหว่างปีการศึกษา 2526 ถึง 2531 และลูกพี่สามคนก็เรียนจบจากที่นี่ และเห็นความก้าวหน้าของโรงเรียนตลอดค่ะ นกและเพื่อนพี่น้องสมาคมนักเรียนเก่าได้มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้
ไม่ต้องแชร์ไปที่กลุ่มนะครับ
ด้วยความผูกพันที่มีต่อราชบริการ
ใครจะมาขอแชร์ไปที่กลุ่ม
ขอให้นักเรียนเก่าทุกท่าน
นี่เฉพาะศิษย์เก่าโรงเรียนราชบริกานุเคราะห์เท่านั้นนะครับ
ได้ร่วมกันสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีคนจะขอแชร์ไปที่กลุ่มแต่ถ้าเป็นกลุ่มโรงเรียนราชบริการนุเคราะห์ด้วยกันยังโอเคแต่ถ้ากลุ่มอื่นที่ไม่เกี่ยวกับโรงเรียนราชบริการมันเหมือนนอกเรื่องยังไงก็ไม่รู้อะนะ เดี๋ยวสหายเตอร์ FC มาพอดี FC มา
ใช่ครับผม FC พี่ครับ อันนี้พี่ไลฟ์ในไหนในเฟซ
เฟ
สวัสดีครับ
ซส่วนตัวสวัสดีครับ
เฟซส่วนตัวเฟซพี่ชื่ออะไรนะเนี่ย โอ้โหผมคุ้นอ๋อเฮ้ยนี่พี่อยู่เกาหลีปะเนี่ยเฮ้ยญี่ปุ่น
มีชุดคอสเพลย์ทหารเกาหลีเหนือ
อ๋อ ฝากกดไลค์กด subscribe ครับแชร์ไปนะ
สับตะไคร้
ซับตะไคร้ ซับตะไคร้บ๊ายบายครับ
แต่ไม่ปักตะไคร้นะครับ
ไม่ปักตะไคร้บ๊ายบายครับ
สหายเตอร์ขอยุติการถ่ายทอดสดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเพลงที่เขาจะเปิดอ่ะมันอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้เดี๋ยวจะเอาลง YouTube ไม่ได้นะครับเดินทำสำนึกดีครับ ว่าจะให้ถ่ายหนู อ๋อคนสวยถ่ายรูปไม่ติดหรอกครับ แซวเล่นสหายเตอร์แซวเล่น เพื่อนเรายัง ก็เจอกันไม่กี่คนนะครับก็มีจำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ
ได้ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานประชาสัมพันธ์โรงเรียนราชโบริกานุเคราะห์ค่ะ
สวัสดีครับผมนายธนกิจแก้วกระจ่างครูผู้สอนวิทยาศาสตร์โรงเรียนราชประชานุเคราะห์นะครับได้รับเกียรติ ให้เป็นพิธีกรในงาน
เอาลง
ค่ำคืนนี้ครับผม
หลายปีทีเดียว ที่เราว่างเว้นจากการจัดงานของโรงเรียนราชโบริกาจนกระทั่งปี 48 มาถึงว่าเมื่อไหร่จะมีงานอีกครั้ง ครั้งราช
สหายเตอร์ขอยุติการถ่ายทอดสดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปสังสรรค์กับเพื่อนๆพี่น้องก่อนนะครับเจริญธรรมสมฤดีครับ
ราตรีราชบริการนั้น เราไม่ได้จัดปกติ เรามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ เท่าที่เราสัมผัส